ลองมาวิเคราะห์กันอีกหน่อยก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะว่าแล้วหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ควรจะต้องมีภาระหน้าที่งานอะไรจุดมุ่งหมายอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ทั้งคุณวทัญญาทั้งคุณนราพัฒน์อย่างที่บอกคือตอนนี้มี2ไม่รู้วันจริงวันที่ประชุมจะมีใครไปเปิดตัววันนั้นอีกหรือเปล่านะ
อืมๆ เป็นไปได้ใช่ไหม
ใช้คำว่าอย่างต่ำ2ก่อนนะ
อ๋
มาคุยกันท่านหนึ่งครับประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับก็พูดถึง2ท่านที่ตอนนี้ประกาศตัวออกมาจะชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคว่าแล้วได้มาจะพลิกฟื้นพรรคได้ไหม
อ อืม อืม
drdanนะครับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่มานานก็จริงแต่สภาพเนี่ยเสื่อมถอยฮะสสลดมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือนิดเดียวถ้าไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวจะเหนื่อยกว่านี้คือตอนนี้อยู่ที่จุดเปลี่ยนเริ่มจากหัวหน้าพรรคเรื่องอื่นๆในพรรคถ้าไม่ปรับสภาพจะไม่ดีขึ้นฮะต้องขึ้นอยู่กับว่าข้างหลังเขาจะหนุนไหมเขาจะเลือกใครมาบริหารพรรค
อืม ค่ะ
อันนี้ดร.แดนคนมีอดีตคนมีประสบการณ์ยังพูดแบบนี้นะแล้วบอกแคนดิเดตทั้งสองท่านทั้งคุณนราพัฒน์คุณวทัญญาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่ามากทั้งคู่แต่จุดแข็งต่างกันเช่นคุณนราพัฒน์เป็นลูกชายคุณไพฑูรย์แก้วทองบ้านใหญ่พิจิตรอดีตสสหลายสมัยเพราะฉะนั้นมีฐานพลังบารมีไม่น้อยรวมถึงฐานเสียงภาคใต้เคยเป็นสสมาก่อนอาจจะเข้าใจเพราะว่าชั่วโมงบินสูงกว่ามีโอกาสชนะสูงถ้ากลุ่มคนมีบารมีช่วยหนุน
<chuckles> ค่ะ
โอ้นี่คืนเคยยังพูดอย่างนี้นะส่วนฝั่งมาดามเดียคุณวทัญญาก็มีจุดแข็งตรงเป็นคนรุ่นใหม่เหมาะกับยุคสมัยกระแสกับโพลเชื่อไปแล้วว่าเลือกตั้งรอบหน้าถ้าต้องสู้กับก้าวไกลควรต้องส่งคนหน้าตาใหม่ๆเอี่ยมอ่องไปสู้จะเห็นว่าฝั่งเพื่อไทยก็ดันคุณอุ๊งอิ๊งก้าวไกลก็คนหน้าใหม่ๆเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ก็อาจจะต้องยอมรับกระแสฮะหน้าตาคนรุ่นใหม่ขายภาพลักษณ์ได้ดีอย่างมาดามเดียพูดจาฉะฉานเข้ามาปีกว่าๆก็ดูขยันอาจจะได้ใจคนเก่าๆของพรรคเช่นคุณชวนหลีกภัยรวมถึงมิติการเป็นผู้หญิงจะได้เปรียบพูดอะไรก็ถูกและพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคเก่าแก่ที่ไม่เคยมีผู้หญิงได้เป็นหัวหน้าพรรคถ้าได้เป็นจริงๆอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะอาจจะเลือกคนที่อยู่ในร่วมสมัยอาจจะเป็นคุณนรพัฒน์ก็ได้มาดามเดียก็ได้คือต้องสุดท้ายก็เหมือนที่เราพูดอะขึ้นอยู่กับฐานเสียงในพรรคประชาธิปัตย์แหละว่าจะตัดสินว่ายังไงถ้าสองขั้วตกลงกันได้นะครับดร.แดนบอกว่าก็จะราบรื่นแต่ไม่ว่าใครมาเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นยังไม่ได้บอกว่าจะถึงขั้นพลิกฟื้นพรรคได้เลยนะฮะ
อ ม อืม อืม อืม
ลองฟังครับศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็ต้องเริ่มต้นที่จุดเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วก็เปลี่ยนเรื่องอื่นๆในพรรคสารพัดต้องหมดและการเลือกตั้งหัวหน้าพรรครอบนี้ก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าหัวหน้าพรรคที่เข้ามาจะมีบารมีที่อยู่ข้างหลังหนุนให้เปลี่ยนได้ไหมเราเห็นชัดนะครับทั้งสองคนนี้ก็ ก็เป็นลักษณะของคนที่ไม่เก่ามากคุณตุ้มนราพัฒน์น้องเนี่ยเขาก็อยู่พรรคมานานเหมือนกันนะเป็นลูกพี่ไพฑูรย์ฐานพลังบารมีก็ไม่น้อยเพราะว่าพี่ไพฑูรย์ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคเหนือในอดีตใช่ไหมฮะหรือว่ามีพลังเยอะ ทั้งฝั่งของมาดามเดียนี่ก็เป็นคนได้เป็นคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นคนรุ่นใหม่เหมาะยุคสมัย มาดามเดียพูดฉะฉานพูดจาฉะฉาน แล้วก็ดูเหมือนพอเข้ามาอยู่ในพรรคแม้อยู่สั้นปีเศษนี่ปี2 เดือนก็ดูเหมือนว่า ขยัน ขยันนี้อาจจะได้ใจพวก คนเก่าๆของพรรคอย่างคุณชวนซึ่งเป็นคนขยันดังนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ คล้ายๆว่าได้ทั้งลูกขยันนะครับออกสื่อก็เป็นเพราะคนประชาธิปัตย์นี่ต้องพูดจารู้เรื่อง กับสื่อมวลชนปราศัยได้นะอภิปรายในสภาได้ เข้าใจสส มิติความเป็นผู้หญิงนี่ก็ได้เปรียบนะคือพูดอะไรก็ถูกอีกเสมอคือถ้าได้เป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ได้เปรียบอีกแต้มต่อมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นพรรคที่เก่าแก่ แล้วเท่าที่ผมดูก็ไม่เคยมีผู้หญิงได้เป็นหัวหน้าพรรค ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้สร้างประวัติศาสตร์อาจจะทำให้คะแนนผู้หญิงมาเพิ่มขึ้นซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการเลือกหัวหน้าพรรคแต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะเป็นคำตอบเริ่มต้นของกระบวนการยาวเหยียดที่จะต้องไปปรับปรุงพรรคครั้งใหญ่ครับ
แล้วถ้าจะพลิกฟื้นพรรคล่ะ ถ้าได้หัวหน้าพรรคเป็นแค่จุดเริ่มต้น
อืม
จะพลิกฟื้นยังไง
อืม ค่ะ
drdanบอกวิธีเหรอต้องเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ท้าฟ้าท้าแผ่นดินไปเลยถึงจะกระชากคนให้มาสนใจได้
โอ้โฮมันคืออะไรเนี่ย
คือเอาด้วยเงื่อนไขก่อน
อ้อ
drdanบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในโลกซึมมานานแล้วมันต้องกระชากครั้งใหญ่ฮะกระชากทุกทางกระชากเปลี่ยนการบริหารพรรคกระชากเปลี่ยนนี่ผมอ่านตามที่เขาเขียนเลยนะกระชากเปลี่ยนนโยบายพรรคกระชากเปลี่ยนระบบในพรรคกระชากเปลี่ยนทุกสิ่งที่ทำให้พรรคเสื่อมถอย
เออ ค่ะ
นี่มันแทบจะทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย
เหลืออะไรมั่งนะ
แล้วบอกว่าจุดขายในอดีตอาจจะขายในยุคนี้ไม่ได้แล้ว
เออ ค่ะ
เหมือนที่เราพูดคุยกันช่วงแรกใช่ไหมฮะว่าพอสังคมการเมืองมันเปลี่ยนไปดรบอกครั้งนี้ต้องอาศัยพลังกับแรงหนุนต้องมีเยอะมากๆพรรคจะได้กลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตชีวานะครับส่วนจะให้เป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านอันนี้หลายคนก็เป็นตั้งคำถามจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ดรแดนบอกช่วงนี้ก็ค้านไปก่อนก็แล้วกัน
ใช่ อืม อือๆ อา
เป็นการพลิกฟื้นฮะคือถ้าเป็นรัฐบาลเดี๋ยวมันจะเหนื่อยมากขึ้นต้องทำให้พรรคเนี่ยกลับมาฟื้นก่อนแล้วค่อยไปคิดเรื่องจะเป็นรัฐบาล
ค่ะ อืม อืม